ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอีกหนึ่งบูธนะครับ มาจากขอนแก่นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าครับ มาในงานเมียนมานะครับ Franchise Expo สองพันสิบหก
ครับ
นะครับมาอย่างนี้ที่ประเทศพม่านะครับ เรามาสัมภาษณ์บูธนี้หน่อยนะครับ เป็นบูธมาจากประเทศไทยนะครับ
ประเทศไทยขอนแก่นครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงงานตั้งฮั่งเชียงขอนแก่นนะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกุนเชียงหมูทุบกุนสวรรค์ข้าวตังหน้าหมูหยองหมูหยองแหนมซี่โครงอ่อนไส้กรอกอีสานนะครับ
น้ำพริกสะเดิดค่ะ
อ่า ของดีเมืองขอนแก่นเลยครับ ซึ่งวันนี้ <laughs> เราเหลือแค่นี้ครับ
อ่าเป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้จะถามถามหน่อยนะครับว่าการมา matching ในครั้งนี้นะครับ เรามี matching ด้วยนะครับ
อ่า
ไปพบท่านทูตด้วย ไปพบทูตพาณิชย์ด้วยนะครับ
ครับ
เราได้ความรู้อะไรจากตรงนั้นมามั่งครับในแนวทางจากท่านทูตเอกอัครราชทูตเลยครับ
ใช่ครับอ่าท่านแนะนำดีมากครับ ในเรื่องของโอกาสและวิถีชีวิต มุมมองที่ที่คนไทยเรามองประเทศเมียนมานี่ที่ที่แตกต่าง และในความเป็นจริง ซึ่งซึ่งจริงๆเราเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองอีกหลายอย่างนะครับกับประเทศเมียนมา ซึ่งถ้าเราปรับเปลี่ยนมุมมองแนวทางตรงนี้ได้ มันจะเป็นโอกาสของเราอย่างยิ่งเลยครับ คนพม่ารักคนไทยนะครับ
อืม
แต่คนไทย
พม่าก็เป็นเมืองเปิด
คนไทยต้องต้องแบบใช่แล้วแล้วเป็นเมืองเปิดครับ แล้วคนไทยเราเรารักรักประเทศไทยไหมครับ เราต้องรักพม่าด้วยครับ เพราะมีคนรักเราเราก็ต้องรักเขาครับ
อืมในในเป็นแนวคิดของท่านทูตบอกว่าในแนวคิดในแง่มุมของโอกาสในการสร้างธุรกิจในประเทศเมียนมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาเวลาเรา
แล้ว
matching แล้วนะครับอ่ามีคนสนใจสินค้าของเราเยอะไหมครับ
ครับ ก็พอสมควรนะ พอสมควรครับ ถามว่าถามว่าในในเรื่องของธุรกิจอาหารอย่างอย่างเราทำอาหารเนี่ย
เพราะเรา
มีโอกาสมากเลยครับ เท่าที่ผมมาดูแค่วันนี้วันเดียววันแรกในชีวิตที่มาเหยียบประเทศพม่าเมียนมาเนี่ยครับอ่าเขาต้องการอาหารมาก
ว่าเขาต้องการอาหาร เป็นอาหาร
แต่ว่า
อืม
ไทย
แต่ว่าค่าด้วยด้วยค่าครองชีพและด้วยวิธีการเอาเข้ามาเนี่ย คือเรายังไม่เชี่ยวชาญไม่เก่งพอไม่มีความรู้ครับ เราต้องใช้อ่าหา partner หาหาหาคู่ค้าที่จะนำสินค้าเข้ามาแล้วเขาเนี่ยมีความรู้เชี่ยวชาญ แล้วรู้ว่าอะไรขายได้ไม่ได้ณจุดไหนพื้นที่ไหนในประเทศเมียนมาเนี่ย
อืม
ให้ให้ทาง partner เขาหาดีกว่า
เท่าที่ผ่านมาสามวันนี้เจอคู่ค้าหรือยังครับ
อ่ามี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 ทั้งอ่ามีมาติดต่อทั้งเป็นคนเมียนมาด้วย แล้วก็เป็นบริษัทแล้วก็คนไทยครับ
ไทย คนไทยที่ทำ
อ๋อ
ที่ทำธุรกิจอยู่นี่อยู่แล้วใช่
ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร
อ๋อคนไทยที่ทำธุรกิจอยู่ในประเทศพม่าอยู่แล้ว
เขามองมาแล้วเจอโอ้นี่หามานานแล้วใช่ใช่ครับผมผมก็หวังไว้ในใจว่าเดี๋ยวจะปิด
อ๋อ
job แล้วจบให้ได้ครับ
อืม
ครับ Hi It's from pork. Yeah, it's forty pork.
Brown, brown,
Pork. Pork.
อ๋อเดี๋ยว
This week. You can try.
Or smell, you can smell or try. Yeah. It's for you. ประเทศไหนเนี่ยก็ต้องอยากชิมครับอาหารต้องชิมครับมองอย่างเดียวไม่อร่อยครับต้องชิมครับ <laughs>
อ่าถ้าจะให้สรุปนะครับว่ามีคนมาสนใจเราที่จะเป็นคู่ธุรกิจเราประมาณสักกี่เจ้าครับ
ครับ อ่าตอนนี้ที่ที่เข้ามาเนี่ยที่เข้ามาคุยเนี่ยประมาณเท่าที่ผมนับได้นะครับห้า
ห้าเจ้า
ห้าเจ้าแต่ว่าที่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 น่าจะเป็นไปได้เนี่ยมีมีสองครับซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคนไทย
อ๋อเป็น อ๋อเป็นไปได้มีสองเป็น trader ที่นี่หนึ่งแล้วก็เป็นของคนไทยหนึ่ง
เทรดเดอร์หนึ่ง คนไทยหนึ่งใช่ครับ
โอเคครับผมครับมีอะไรจะฝากข้อคิดเห็นเกี่ยวกับคนที่จะมาทำธุรกิจในประเทศพม่ามั่งครับ
อาสิ่งสำคัญครับ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยครับอะไรที่เราได้เรียนรู้มาจากประเทศไทยว่าเมียนมาหรือพม่าที่เราเรียกกันติดปากเนี่ยเป็นอย่างไรให้ลืมไปให้หมดครับแล้วต้องมาศึกษาด้วยตัวเองครับว่าพม่าคนพม่าเป็นคนอย่างไรมีการใช้ชีวิตลักษณะชีวิตเป็นอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างเราเมืองพุทธเหมือนกันเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วท่านจะเห็นโอกาสในการค้าขายครับ
ครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ